นี่ครับใส่หยังได้แม่แจ่วกินแกงหน่อไม้
พริก
พริกสด
ก็หอมหัวหอม
บ่มีหัวหอมเอาหอมบัวก็ได้
หัวบัว หัวหอมบัว
อันนี้คือหอมแดงนั่นล่ะ แล้วแม่เอิ้นหัวหอมครับตำกับพริกกับเกลือยุบหนึ่ง นี่ครับแจ่วกินกับแกงหน่อไม้สูตรยายตึง แซ่บมากตลอด กินกับหยังได้ไหมต้มส้มกบได้บ่
ได้เบิด
ต้มปลาต้มหยังได้เบิด
ต้มส้มกบต้มปลาต้มเอี้ยน
มาแล้วครับนี่คม สันใหญ่
คือบอกไว้ทั้งคน
เขามาส่ง
เอาไว้ไกล จะสร้างจะได้ทานแจก เที่ยวไว้ทั้งหลังข่อยเทินกันไป ต้องใส่ปลาร้า ต้องเน็บพวกกับปลาร้าเนาะ ตอน แกงหน่อไม้ต้องมีปลาร้าเด้ ต้องใส่ปลาร้าทุกตน ปลาร้าอหยัง
ปลาตองเลยนั่น
ปลานั่นนั่น
รส เอารสแม่แซ่บอยู่บ่รสก็ได้
โอ้ยมันจะแซ่บแต่ปลารสนี่
บ่
ปลานางต้น
มานั่งบ่ ครับใส่ตอนปลาแดกครับนะครับแจ่วกินกับ
นี่ปลารสนี่
ปลารสห่วย โอ้โชคดีได้ปลารสหนึ่งโตครับ เดี๋ยวรส
นี่น้ำมะนาวห่อเลย
เด้อ
มีคนจะบังนาวไปได้หรอ
ที่ได้แม่
โอ้มันเผ็ด
บีบมะนาวลงไปเก็บเปียกลงพร้อมนะมาแล้ว บีบน้ำปลา สองจืด เงา จืดหนึ่ง
แกงหน่อไม้ต้องตำแก้วจังซี่ ใส่ปลาร้าสดหนึ่งตัว
แกงสิ เจียวปลาแดก
ปลาแดก
โอเคครับ เดี๋ยวแก้วไว้กินกับแกงหน่อไม้ เจ๊ตึง ที่สำคัญต้องมีปลาแดกโตหนึ่งโต มันสิแซ่บมากกับบักนาวเปียงหนึ่ง กับบักเล้งปั้นคอยคุมเชิงอยู่ข้างหลัง มันเบิ่งแต่ทางอีเมียวเมียวเลยครับ นี่ครับ เรียบร้อย พร้อมกินครับ เบิ่งเมนูอาหารมื้อนี้ ท่านตักซื่อนี่ปิ้งไปเฮ้อ
ลืมใส่เกลือ
ใส่ก็ได้บ่แม่ผักหอม นี่ครับเมนูมื้อนี้แกงหน่อไม้ไล่ ยอดมาก
ไป
นี่ครับยกไปกิน